สถานการณ์ชายแดนไทยและเมียนมาในปัจจุบันยังคงเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก สืบเนื่องมาจากปัญหาด้านเขตแดนยังคงไม่มีความชัดเจน และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในขณะเดียวกันการจัดการในพื้นที่ชายแดนยังมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากเกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อยที่มีบทบาทสำคัญ เช่นกองกำลังว้าแดง ซึ่งทำให้การเจรจาและการแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความรอบคอบและการประสานงานหลายระดับ สำหรับในเรื่องเขตแดนนะครับ นักวิชาการหลายท่านได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาชายแดน โดยแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนหลักได้แก่ หนึ่ง ในขั้นตอนแรกการเจรจาจะเริ่มต้นในระดับพื้นที่ระหว่างกองกำลังที่ปฏิบัติงานอยู่ประชิดกัน โดยมีหน่วยเฉพาะกิจของทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ประสานงาน การเจรจาในระดับนี้จะมุ่งเน้นไปที่การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือการปะทะกันโดยตรง ซึ่งที่ผ่านมามีการตกลงร่วมกันในประเด็นสำคัญ เช่นการไม่ขยายพื้นที่หรือเสริมกำลังเพิ่มเติมในเขตที่มีความขัดแย้ง และการวางแผนถอนกำลังออกจากพื้นที่ ซึ่งทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิ์ อย่างไรก็ตามการเจรจาในระดับนี้ยังคงจะต้องเผชิญกับอุปสรรคบางประการ เช่นความไม่ไว้วางใจระหว่างฝ่ายต่างๆ และความคลาดเคลื่อนในข้อมูลเกี่ยวกับเขตแดน สอง การกดดันด้วยกำลังและยุทโธปกรณ์ ขั้นตอนที่สองคือการกดดันด้วยการเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ โดยจะแบ่งการกดดันออกเป็นสองลักษณะได้แก่ การเสริมกำลังเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามมองเห็นถึงความพร้อมในเชิงยุทธศาสตร์ การปิดช่องทางการค้าชายแดนเพื่อลดความสามารถในการดำเนินกิจกรรมของอีกฝ่าย วิธีการนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเจรจาเพิ่มเติมในระดับที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตามการกดดันด้วยกำลังอาจนำไปสู่ความตึงเครียดและเสี่ยงต่อการเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และในส่วนที่สามคือการใช้กำลัง ขั้นตอนสุดท้ายคือการตัดสินใจใช้กำลังเพื่อจัดการกับปัญหาโดยตรง แม้ว่าจะเป็นวิธีการที่มีผลกระทบมากที่สุดแต่ก็ถือเป็นทางเลือกที่ควรระวัง เนื่องจากอาจทำให้เกิดความเสียหายทั้งในเชิงมนุษยธรรมและเชิงยุทธศาสตร์ หากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม การใช้กำลังอาจส่งผลให้การเจรจาในขั้นตอนอื่นๆ หยุดชะงักลงไปได้ รัฐบาลจึงต้องพิจารณาขั้นตอนนี้อย่างรอบคอบ โดยคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงในภูมิภาค หนึ่งในประเด็นสำคัญของสถานการณ์ชายแดนคือบทบาทของกองกำลังว้าแดง ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยที่ไม่ได้เป็นรัฐอิสระ กองกำลังว้าแดงมีความใกล้ชิดกับกองกำลังไทยในพื้นที่เขาหัวม้า และที่ผ่านมาได้มีการประสานงานร่วมกันในระดับหนึ่ง นักวิชาการบางคนเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างกองกำลังไทยและว้าแดงอาจช่วยลดปัญหาในพื้นที่ได้ แต่ในกรณีที่เกิดการสู้รบขึ้น การสื่อสารระหว่างว้าแดงและกองกำลังเมียนมาอาจมีความคลาดเคลื่อน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและสร้างช่องว่างที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น สำหรับในบริเวณเขตแดนระหว่างไทยและเมียนมา ยังคงมีพื้นที่บางส่วนที่ไม่มีการกำหนดแนวเส้นเขตแดนอย่างชัดเจน ซึ่งนี้อาจจะกลายเป็นช่องโหว่สำคัญที่ทำให้กลุ่มว้าแดงสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ โดยกลุ่มนี้จะอ้างสิทธิ์ในการเข้าครอบครองพื้นที่ดังกล่าวเพื่อสร้างฐานที่มั่นสำหรับการดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมายเช่นการผลิตและส่งออกยาเสพติดไปยังทั่วโลกผู้นำของกลุ่มว้าแดงมีความชัดเจนในยุทธศาสตร์ที่จะเข้าครอบครองพื้นที่ไร้เส้นเขตแดนเหล่านี้พวกเขาอ้างว่าตราบใดที่พื้นที่ยังไม่มีการแบ่งเขตอย่างเป็นทางการและหากมีธงของว้าแดงที่ปักอยู่ณที่ใดจะถือว่าเป็นการแสดงสิทธิครอบครองพื้นที่นั้นในอนาคตพื้นที่ดังกล่าวจะถูกใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการผลิตยาเสพติดซึ่งส่วนใหญ่มีเป้าหมายเพื่อส่งออกไปยังตลาดโลกสำหรับการรับมือของฝ่ายกลาโหมของไทยกลับถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าล้มเหลวในตอนนี้โดยเฉพาะในด้านการแสดงศักยภาพทางทหารเพื่อปกป้องพื้นที่ดังกล่าวก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาเมื่อสถานการณ์ในเมียนมาเงียบลงการใช้แนวทางที่เน้นการเจรจาโดยขาดความเข้มแข็งทางการทหารจึงถูกมองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ว้าแดงขยายฐานที่มั่นใกล้กับชายแดนไทย และเพิ่มความเสี่ยงให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการค้ายาเสพติดในอนาคต ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากลุ่มว้าแดงได้พัฒนาศักยภาพทางทหารจนได้กลายเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเข้มแข็งที่สุดในเมียนมาด้วยการใช้อาวุธหนักและยุทธวิธีที่ทันสมัยแม้แต่รัฐบาลเมียนมายังหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มนี้และรายได้หลักของว้าแดงมาจากการค้ายาเสพติดเกือบทั้งหมด ซึ่งเป็นแหล่งทุนสำคัญที่ช่วยเพิ่มศักยภาพด้านอาวุธและการขยายอิทธิพลในภูมิภาคแห่งนี้ ผู้นำว้าแดงได้เลือกใช้พื้นที่ไร้เส้นเขตแดนเป็นสถานที่ตั้งฐานทัพถาวรและส่งสารเตือนมายังรัฐบาลไทยว่าพร้อมที่จะเผชิญหน้าหากมีความพยายามบังคับให้พวกเขาถอนตัวออกจากพื้นที่กลุ่มว้าแดงมั่นใจในสถานะปัจจุบันของรัฐบาลไทยโดยมองว่าไร้ความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติและชาวว้าแดงเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยในปัจจุบันจะไม่กล้าเผชิญหน้ากับกองกำลังติดอาวุธของพวกเขาอย่างแน่นอนหากสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับประเทศอื่นกลุ่มว้าแดงอาจถูกตอบโต้ด้วยกำลังทางทหารจนหมดสิ้นทางอิทธิพลไปแล้วแต่ในกรณีของไทยแนวทางการเจรจาที่ไร้ผลทำให้ว้าแดงยังคงสามารถขยายฐานที่มั่นและดำเนินกิจกรรมผิดกฎหมายต่อไปได้โดยไม่ต้องเกรงกลัวประเทศไทยการที่กลุ่มว้าแดงสามารถตั้งฐานทัพผลิตยาเสพติดใกล้ชายแดนไทยอย่างไร้ความเกรงกลัวนั่นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศไทยนอกจากนี้นะครับนักวิเคราะห์บางท่านยังมีความคิดเห็นว่าไทยควรแสดงแสนยานุภาพทางทหารในพื้นที่ชายแดนเพื่อสร้างความน่าเกรงขามและป้องกันการบุกรุกจากกลุ่มติดอาวุธอย่างว้าแดง สอง เร่งรัดการเจรจากับเมียนมาเพื่อกำหนดแนวเส้นเขตแดนให้ชัดเจนและลดช่องโหว่ที่กลุ่มว้าแดงสามารถใช้เป็นข้ออ้างในการเข้าครอบครองพื้นที่ สาม เพิ่มความร่วมมือระหว่างประเทศไทยควรสร้างความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคและองค์กรระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านการค้ายาเสพติดและจำกัดการสนับสนุนทางการเงินของกลุ่มว้าแดง สี่ ปรับปรุงการบริหารจัดการในระดับรัฐรัฐบาลควรแสดงความชัดเจนในนโยบายที่เน้นการปกป้องผลประโยชน์ของชาติและจัดการกับปัญหาชายแดนอย่างเด็ดขาดในตอนนี้นะครับกลุ่มว้าแดงเป็นความท้าทายสำคัญที่ไทยต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้การขยายอิทธิพลของกลุ่มนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของไทยในระยะยาวก็เป็นไปได้ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก โดยบางท่านนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันสนับสนุนให้เจรจาให้ออกก่อน เพื่อไม่ให้มีการสูญเสียจากทางทหาร แต่ถ้าไม่ออกจริงๆ ก็จำเป็นต้องใช้กำลังครับ ฉันพร้อมสนับสนุนทหารไทยเต็มที่ ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศเพื่อนบ้านก็แปลกนะดูแลประเทศตัวเองก็ยังไม่ได้ และคุณยังอยากได้พื้นที่เพิ่มอีกแล้ว พวกท่านจะดูแลได้ยังไง ความคิดเห็นท่านต่อไป เราเข้าใจว่าศัตรูของว้าแดงไม่ใช่ไทย แต่หลักๆ จะเป็นกลุ่มติดอาวุธรัฐฉานใต้ และกลุ่มกะเหรี่ยงบางกลุ่มในพม่า ตอนนี้คนไทยเราควรห่วงกังวลเรื่องว่าส่งยาบ้าเข้ามาขายในไทยมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณยอมให้เขาล้ำดินแดนที่บรรพบุรุษเราได้ไง ในอดีตบรรพบุรุษเรายอมเสียเลือดเนื้อเพื่อปกป้องเอกราช ให้ลูกหลานเราได้สานต่อ และเราควรจะรักษาเขตแดนเราเพื่อลูกหลานเราเช่นเดียวกับบรรพบุรุษเรา เมื่อเขาล้ำดินแดนเราแล้ว เราขอให้เขาออกไปจากพื้นที่เขตแดนของเรา เจรจาไปหลายรอบแล้วในเมื่อเขาไม่เห็นหัวเรา เราก็ยอมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องเขตแดนของเราอย่างเด็ดขาด ความคิดเห็นท่านต่อไป ผู้ก่อความไม่สงบติดอาวุธในประเทศทั้งหมดจะต้องถูกกำจัดให้สิ้นซาก และตราบใดที่ยังมีกบฏประเทศก็จะระส่ำระสายแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป จากที่ฉันได้ดูไทยเป็นประเทศเอกราชมีแสนยานุภาพทั้งสามเหล่าทัพ และคุณไม่ควรที่จะเป็นผู้ไปเจรจากับว้าแดงก่อน แต่แจ้งให้ว้าแดงทราบว่าไทยจะมีมาตรการดังต่อไปนี้คือ แผนปฏิบัติการที่หนึ่งให้ออกไปจากเขตแดนของประเทศไทยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อครบกำหนดแล้วคุณเปิดแผนปฏิบัติการกดดันโจมตีได้ทันที นี่คือประเทศที่มีเอกราชศักยภาพที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ฉันขอให้ทุกท่านจับตามองกลาโหมของไทยไว้ให้ดี ความคิดเห็นท่านต่อไป พวกเขาจงใจสร้างปัญหาเพื่อให้ปัญหามันเกิด จึงไม่มีทางที่เขาจะมาเจรจาเพื่อแก้ปัญหาแน่นอน ตอนนี้มันคือปัญหาของไทยไปแล้วว่าถ้า สิบแปด ธันวาว้าแดงไม่ยอมถอน คุณจงเชื่อเถอะว่าพวกเขาไม่ถอนกำลังออกไปให้คุณอย่างแน่นอนปัญหาคือคุณอ่อนเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ความล้าหลังสังคมล้าหลังในประเทศย่านนี้พวกคุณมักมีปัญหาเรื่องเขตแดน ดูในประเทศยุโรปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศเล็กนิดเดียว มีอาณาเขตติดต่อกับต่างประเทศรอบด้าน แต่ฉันไม่เคยได้ยินข่าวว่าเขารบกันเพื่อแย่งชิงอาณาเขตเลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ